สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาพิจิกท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ปี 2568 นะคะการย้ายของดาวอาทิตย์ครั้งนี้จะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะเอาใจไปผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านบุคคลภายในบ้านญาติพี่น้องมีทั้งเรื่องที่ทำให้ท่านมีความสุขมีทั้งเรื่องที่ทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจมีเรื่องให้ท่านต้องคิดและวิตกกังวลใจมีเรื่องปุบปับฉับพลันเกี่ยวกับบ้านเข้ามานะคะเรียกได้ว่าบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินทรัพย์สิน หรือแม้แต่เรื่องสวนไร่นาในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะดูยุ่งและวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันหากที่ผ่านมาท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะจัดการเรื่องบ้าน อาจจะตั้งใจว่าช่วงนี้จะซ่อมแซมปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านซ่อมบ้านในส่วนที่ ท่านอยากจะซ่อมนะคะตกแต่งสวน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมีการ รีโนเวทบ้านใหม่ เหมือนได้บ้านใหม่สำหรับบางท่านนะคะจะมีการตัดสินใจ ซ่อมแซมบ้านบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ ก็ถือว่าอาจจะมีเรื่องให้ท่านต้อง ดำเนินการเรื่องบ้าน ที่ดินทรัพย์สินก็เป็นไปได้อาจจะมีการตัดสินใจนำที่ดินทรัพย์สินนะคะ เข้าสถาบันการเงินเพื่อที่ว่านำเงินมาต่อยอด ทำงานเพื่อทำงานหรือใช้จ่ายในส่วนที่ท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องจ่ายบางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะกลายเป็นเกษตรกรนะท่านจะมีการทดลอง ปลูกนั่นปลูกนี่ทำนั่นทำนี่เกี่ยวกับที่ดินเลือกสวนไร่นานะคะท่านใดที่มีรถในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ รถจะทำให้ท่านโชคดีคือพูดได้ง่ายการเดินทางแต่ละครั้งจะทำให้ท่านมีความสุขเกิดความโชคดีโดยเฉพาะท่านใดที่ ใช้รถในการหาเงิน นะคะติดต่อลูกค้า ขายสินค้า ไปตลาดนั้นไปตลาดนี้ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ การเดินทางการทำงาน ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีชาวราศีพิจิกท่านเป็นคนที่ มีความสุขนะคะ ได้พาคนรัก พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง ไปนั่นไปนี่ ได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำ แต่ในขณะเดียวกันนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะเพิ่มสูงขึ้น รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านบางอย่างจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกันไม่นับรวมว่าท่านตั้งใจที่จะปรับปรุงต่อเติมบ้านนะคะบางท่านจู่ๆเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านพังเสียหายโดยที่ท่านคาดไม่ถึง ต้องซ่อมหรือซื้อบางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะจู่ๆก็มีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายค่าใช้จ่าย ในส่วนนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้ และท่าน จะมีคนในบ้านบางคนอาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในเรื่องของ การเงินท่านจะได้ช่วยเหลือคนในบ้านเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน มีคนช่วยเหลือ มีคนคอยให้คำแนะนำ แต่ว่าตัวท่านเองในช่วงระยะเวลานี้บางครั้งก็ อารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะถ้ามีใครพูดผิดหู ก็ ยับยั้งอารมณ์บ้างอย่าปากไวอย่าทำร้ายจิตใจคนฟัง ถ้าไม่พอใจ ก็ขอให้ท่านนั้น ใจเย็นๆหลีกหนีอย่าเพิ่งพูดคุยขณะที่อารมณ์ร้อนมันจะทำให้เรื่องนั้นบานปลายเอาได้ด้านการทำงานในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่งานเข้ามาเยอะนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบหรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะได้ทำในสิ่งที่ท่านนั้นตั้งใจว่าอยากจะทำมานานจะได้เริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็กำลังศึกษาและเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพื่อมาปรับปรุงพัฒนางานที่ท่านทำอยู่หรืออาจจะเป็นการศึกษาเรียนรู้ เพื่อที่จะทำงานใหม่ นะคะอาจจะเป็นอาชีพเสริม หรือว่าอาจจะเป็นงานประจำก็ได้ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านใดที่ ใช้บ้านใช้รถในการทำงานหรือว่าทำมาหากิน เป็นช่วงที่ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ท่านจะได้พบเจอคนดีมีคนให้คำปรึกษาชี้แนะแนวทางดีๆในการทำงานให้กับท่านหรือชี้ช่องทางในการหาเงินใหม่ๆให้กับท่านด้วย งานเยอะขึ้นค่ะท่านใดที่ทำงานประจำรับงานอิสระฟรีแลนซ์ในช่วงระยะเวลานี้หรือแม้แต่ท่านใดที่ ท่านใดนะคะที่ทำงานบริการ ท่านใดที่ เดินทางไปนั่นมานี่เพื่อทำงานในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีความรู้สึกว่างานยุ่งขึ้นมาก ตื่นเช้านอนดึกต้องไปนั่นมานี่ทำนั่นทำนี่ตลอดเวลามีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามามีงานปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น งานบางอย่างนะคะอยู่ๆก็ เข้ามาโดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัวก็มีและอาจจะเป็นในลักษณะของงานพิเศษด้วยนะคะอยู่ๆก็มีคนเข้ามาจ้างงานอยู่ๆก็มีคน นึกถึง นำงานมาให้ท่านทำหรือท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนในเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้ที่สำคัญนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้น จะมีชื่อเสียงโด่งดังคนจะรู้จักท่านจากงานที่ท่านทำอยู่ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่งานเยอะงานยุ่งเหนื่อยมากทำงานไปปาดเหงื่อไปหงุดหงิดอึดอัดใจอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าโดยภาพรวมมีข่าวดีๆเกิดขึ้นมากกว่าเรื่องที่ไม่ดีนะคะความเหนื่อยยากลำบากในเรื่องของการทำงานมีตามปกติค่ะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานของท่านนั้นเข้ามาเยอะมากแต่ข้อดีก็คือว่าไม่ว่าท่านจะพูดคุยเจรจาเรื่องอะไรก็ตามนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความคืบหน้าในการพูดคุยบางเรื่องก็ถือว่าประสบความสำเร็จและต่อมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะได้ไปสถานที่ที่ทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีความสุข ได้รับ แรงบันดาลใจในการทำงาน ยุ่งแล้วดียุ่งแล้วได้เงิน แก้ปัญหาแล้วเหนื่อยก็จริงแต่จะมีโชคลาภ ได้เงิน ได้ชื่อเสียงได้รับความไว้วางใจ นะคะนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้ประสบพบเจอแต่ที่แน่ๆในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะดูวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องราวภายในบ้านพอสมควรนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่มีบุตรหลานที่อยู่ในวัยกำลังศึกษาเล่าเรียนหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงหรืออาจจะมี พ่อแม่อยู่ในวัยชรานะคะในช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังนิดนึงนะคะระวังบุคคลเหล่านี้ป่วยไข้ไม่สบายเพราะว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาบางอย่างก็จะเพิ่มเข้ามาโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ก็ถือว่าท่านเอาอยู่ในเรื่องราวต่างๆนะคะเหนื่อยมากในเรื่องของการทำงานแต่ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วมันเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าเหนื่อยแล้วได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะรายจ่ายจะเพิ่มขึ้นนะ หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวบริหารจัดการเงินให้ดีๆนะคะ เรื่องของการทำงาน ในช่วงระยะเวลานี้อย่าเหนื่อยคนคือพูดได้ง่ายขอความช่วยเหลือจากใครได้งานไหนก็ตามที่ท่านสามารถโยนให้เพื่อนร่วมงานช่วยทำได้ให้ท่านทำนะคะช่วงนี้อย่ายุ่งและวุ่นวายอย่าใช้ความคิดคนเดียว ให้หาคนช่วยคิดหาคนช่วยแก้หาคนช่วยทำหาที่ปรึกษาแล้วท่านจะได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนค่ะขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ